เราจะกับบัวเองก็อยากนำเสนอในในแง่มุมที่แตกต่าง และก็หวังเหลือเกินว่าคนกัมพูชาหรือคนเขมรเนาะจะได้แบบว่าหูตาสว่างบ้างเนาะถ้ารู้จักคนไทยดี ฟังนะครับทุกคนถ้ารู้จักคนไทยดี คนเขมรจะไม่มีวันเชื่อว่านั่นน่ะเป็นศพของทหารไทยเพราะอะไรรู้ไหมครับทุกคนเพราะว่า คนไทยอย่าว่าแต่เขาจะมอบศพ ที่เป็นทหารของเขาให้ชาติอื่นเลย แม้แต่คุณจะมาตีมาลบเอาเขาก็ไม่ยอมให้ พวกคุณลองดูนะคนไทยเสียชีวิตอยู่เกาหลีอยู่อิสราเอล ทางสถานทูตทางประเทศไทยเขาส่งเงินส่งงบประมาณไปเพื่อนำศพกลับมาเพราะฉะนั้นแล้วคุณค่าเหล่านี้วีรบุรุษของพวกเขาไม่มีทางที่พวกเขาจะผลักไสให้เป็นคนชาติอื่นเขาจะให้เกียรติเขาจะจัดงานให้สมเกียรติสมศักดิ์ศรีนี่คือประเทศไทยหวังว่าคนกัมพูชาจะไม่หลับหูหลับตานะครับผม เขมรเยียวยาอาจารย์ ข้าวสองกระสอบโอ้
ดูสีหน้าดูสีหน้าของของของญาติ
<laughs> มานะ
สีหน้าของญาติผู้ที่มารับอ่า สิ่งของจากการเยียวยาเพราะว่าเห็นมีถือถือรูปของของ
อ๋อของของผู้เสียชีวิตเนาะของญาติเขา
อ่าของญาติเขา
อันนี้ อันนี้ เพิ่นมีอันนั้นได้บ่โบนี่มีบ่ว่าตามยศอีกไดยศน้อยก็สิได้ลังเดียวยศใหญ่ก็ได้สองลังอ๋อนี่เห็นบ่เขาสะเขาคือกันเห็นบ่
อ๋อ เป็นยังต้องแบ่งแบบนี้ การสูญเสียเป็นเรื่องที่จะมาแบ่งได้น้อยได้หลายนี่บ่
อ๋อ เนาะ ป้าดูดิเบิ่งเนี่ยแต่หน้าตาแต่ละคนน่าเห็นใจนะโบเนาะก็คือ แน่นอนแหละไอ้ห้ามบ่ว่ากันในเรื่องของการสู้รบเนาะมันเป็นเรื่องของในเมืองปะทะกันแล้วมันก็ต้องมีการสูญเสียอยู่แล้ว แต่การเยียวยาเป็นเรื่องที่แบบ ต้องให้ความสำคัญบ่บ่ว่าบ่ ต้องให้ความสำคัญ
คือเงินเยอะเงินมากมันก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับความจริงใจที่เราอยากจะให้
คือสำคัญเลยคือประกาศไปแล้วว่าให้เสียชีวิตยี่สิบล้านเรียวเนาะแล้วก็ บาดเจ็บ สาหัสสิบล้านเรียว ยังบัดนี้ต้องมาม่ามาม่าหาในบ่ฮอดอยู่แล้วอันยี่สิบล้าน
คือตอนนี้บาโบหนักใจแทนแทนคนที่มารับของ ว่าเขาจะเอา
อ๋อ
ไหวไหม
เขาจะเอา
กลับไหวไหม
กลับไว้บ่
กระสอบใหญ่
คือแต่อย่างนี้นะบ่โบ ยังไงก็ต้องเอากลับเพราะอะไรรู้ไหมชีวิตพวกเขาเนี่ย มันบางคนเขาไม่มีอะไรเลยนะ ในช่วงเวลาที่มีการสู้รบ ก็ไม่ได้ไปหาเงิน ก็ความหวังก็อยู่ที่อ่าบางบางคนก็ อ่าแฟนบางคนก็สามีบางคนก็อ่าเป็น พ่อเป็นญาติอะไรเงี้ยเป็นลูก
คือบ่าวแจ๊บต้องมองอย่างนี้นะบ่าวแจ๊บต้องมองถึงอนาคตยาวๆนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ทหารที่สูญเสียเนี่ยอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวของเขาแต่เมื่อเขาเนี่ยมาเห็นกับสิ่งของที่เขาได้เนี่ยอ่ะข้าวสารหนึ่งกระสอบบาโบให้กินหนึ่งหนึ่งเดือนเต็มที่อ่ะ
อืม
แล้วอนาคตไปล่ะ เราจะเอาอะไรเป็นต้นทุนในการดูแลครอบครัวเป็นต้นทุนในการใช้ชีวิต เพราะว่าทุกอย่างนะบอกแจ๊บนะมันต้องมีต้นทุนอย่างเช่นคุณประกาศบอกว่าให้เงินสิบล้านเดียวแสดงว่าเขาต้องมีเงินก้อนนี้เพื่อจะใช้ประทังชีวิตในช่วงที่เราอาจจะหางานหรือว่าอาจจะต่อยอดกับธุรกิจของพวกเขานั่นคือเงินที่พวกเขาจะต้องไปทำทดแทนกับเสาหลักที่
ใช่ ที่สูญที่ที่ที่จากไปเอาง่ายเพราะว่าเอาจริงนะโบโบนะการที่ว่าเราสูญเสียเนี่ยมันก็เจ็บปวดเสียใจมากพอแล้วนะโบโบ
น่า อ่าแน่นอนแน่นอน
แต่ว่าพอประกาศอ่าชดเชยเยียวยามา
อ่า
อย่างน้อยๆพวกเขาก็จะได้สิ่งนั้นมาเอาจริงแบบแบบประทังชีวิตมาใช้ในชีวิตของพวกเขาในช่วงเวลาที่เขาสูญเสียเขาโศกเศร้าเขามีการจัดงานใช่ไหมมีค่าใช้จ่ายแต่ทีนี้
อ่าอ่า
ยังมาโดนเบี้ยวอีกอะโดนหักหลังอีกอะว่าสุดท้ายไม่ให้เอาข้าวสารสองกระสอบมาให้สำสำหรับผู้ที่มียศมีตำแหน่งกับมาม่าสองลัง สำหรับผู้ที่ไม่มีก็เหลือลังเดียว
โอ้โห
พลทหารก็เหลือลังเดียวเหลือกระสอบเดียวทีนี้เขาจะต้องทำยังไงอ่ะต้องบอกอย่างนี้นะทุกคนเนาะโดยเฉพาะชีวิตลูกผู้ชายเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเสาหลักของครอบครัวอยู่แล้วโว้
โอ้โห อ้าว คือบอกแจ๊บการทำและการเยียวยามันหมายความว่าเราสร้างขวัญกำลังใจให้กับแนวหน้าที่เขายังปฏิบัติหน้าที่อยู่แต่ถ้าเกิดเขาเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วโอ้โหบอกแจ๊บเขาหมดกำลังใจนะแล้วพวกคุณจะเหลือทหารกล้าไว้ต่อสู้อีกหรือ
โอ้โหโบโบคือด้วยด้วยด้วยแบบ แบบนี้เนาะ คือไม่รู้ดิเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้คิดแบบประเทศไทยเนาะทุกทุกสิ่งทุกอย่างอย่างประเทศไทยนี่เขาเขาให้ให้กันด้วยเกียรติด้วยศักดิ์ศรีจริงๆมอบให้กันด้วยความรัก ด้วยรู้ว่าไอ้ฝ่ายหนึ่งสูญเสียเนี่ยคนสูญเสียเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเจ็บปวดแหละถามว่าทดแทนได้ไหมทดแทนไม่ได้หรอก
อ่ะ บอกแจ๊บ บอกแจ๊บต้องคิดอย่างนี้นะถึงแม้เราจะรักชาติเพียงใดแต่เราก็มีภาระหน้าที่ที่รอเราอยู่ข้างหลังนะบอกแจ๊บ
อืมใช่ใช่
ชีวิตของพวกเขาเขาแน่นอนเขาตายเพื่อชาติแต่เขามีคนที่เขาต้องดูแลอยู่
อ๋อ
เพราะฉะนั้น ผู้นำต้องเป็นเสาหลักหรือว่าเป็นคนที่ support พวกเขา นะฮะในเมื่อเขายอมเสียสละเลือดเนื้อ
อืม
ร่างกายเพื่อประเทศชาติ บอกแจ๊บเห็นประเทศไทยไหม
เห็นเห็น
ทำให้เห็นเลยและแบบนี้ใครจะไม่มีขวัญกำลังใจ
อืม คือคืออย่างประเทศไทยนี่เขาจะมองชีวิต ของคนเนาะเอาง่ายทุกชีวิตของคนนี่มันมีคุณค่ามากๆแล้วก็เขาจะ เชิดชูนะ ผู้ที่แบบว่าเสียสละ ตนเนี่ยเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองเนี่ยให้เป็นวีรบุรุษ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
แต่ว่าฝั่งเขมรเนี่ย ถ้าแบบนี้นะมันจะมองแบบเหมือนกับว่าเหมือนแบบว่าเนื้ออาจจะดีกว่าหมาสักตัวหนึ่งไหมถ้าหมาบ้านเขานะถ้าหมาประเทศไทยอย่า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 เล่นนะบาโบเขาจัดงานศพให้นะ
อืม อืมแน่นอนแน่นอน
อันนี้ อันนี้ขออนุญาตด้วยมันจะไม่ไปไปบูลลี่ด้วยค่าใครแต่เพียงแต่อยากให้รู้ว่าชีวิตมันมีคุณค่าจริง
เขาเขามีชมรมของเขาอยู่อ่ะแจ๊บคนที่เขารักหมารักเขารักจริงๆนะฮะบางคนนะเขาเลี้ยงหมาเขาหมาเขาตายเขาอาจจะจัดงานศพให้กับหมาของเขาเลยว่ะแจ๊บ
ๆใช่ใช่
เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะ
เรื่องจริงไม่ได้เขาทำกันนั่นจริงเพราะฉะนั้นคือคือนั่นหมายความว่าทุกชีวิตมีคุณค่านับภาษาอะไรชีวิตคนที่นี่เขายิ่งเชิดชู
อืมแน่นอน แน่นอน
แต่ว่าพอเป็นอ่า กัมพูชาแล้วประกาศไว้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ประกาศนี่เพื่อเพราะอะไรประเทศไทยประกาศก่อนไงบาโบ
อ่ะ บอกแจ๊บ
เขาเลยประกาศตามหลังมา
อ๋อแบบนั้น
ใช่ใช่
เห็นไทยประกาศและประกาศทำตามหลังไทย
ตามหลังไทยมา
แสดงว่าไทยมีเขาก็ต้องมีเอาบ่าวอยากจะบอกว่าในเมื่อคุณเยียวยาให้กับทหารเก้าคนขนาดนี้คุณไม่มี
เขาก็ต้องมี
นะฮะแม้กระทั่งเงินจะเยียวยาให้ทหารและพลเรือนของพวกคุณ แล้วเลือกที่จะทำสงครามกับประเทศไทยตั้งแต่แรกทำไม
ก็ต้องย้อนมองว่าต้องย้อนไปอีกเหมือนเดิมบาโบก็คือ สิ่งที่เขามองไม่เหมือนประเทศไทยมองเขามองแค่อำนาจของเขา
อ่า
แล้วเขาไม่ได้มองเห็นคุณค่าชีวิตของประชาชนเขานี่เขาไม่ได้มองของทหารเขานี่เขาไม่ได้มองใครก็ได้มารองรับอำนาจเขาให้อยู่ได้นานที่สุดให้อยู่ตรงนั้นตลอดไปเท่าที่เขาต้องการ
อ่า
อย่างเงี้ย มันไม่ได้แบบว่าเพื่อ
แบบนั้น
ประชาชนคนในชาติมันไม่ใช่อย่างนั้นนี่ถ้าอย่างประเทศไทยเขามองอย่างนั้นอ่ะเพื่อประชาชนคนในชาติ
เอ้า ก็แสดงว่าเพื่อตัวเองดิ
ใช่เพื่อตัวเอง
แต่ใช้ประชาชนเป็นเกราะกำบังและเป็นข้ออ้าง
ใช่ ใช่ครับ เขาเป็นอย่างนั้นเลยเขาเป็นแบบนั้นเลยก็คือ
โอ้โห
เหมือนประชาชนอย่างเงี้ยเขาเหมือนเหมือนกับ ไม่ได้มีทางเลือกมากบางทีโอเคบางคนก็เขาเรียกว่าคลั่งแหละคลั่งผู้นำมีจริงกัมพูชานี่ก็มีจริงแต่ว่า สุดท้ายแล้วคนเขมรก็เห็นธาตุแท้ของนายกของพวกเขาเนาะก็คือการ ที่เหมือนหักหลังนะบอกว่าบุ้มคิดไหมประกาศไว้แสนหกถามว่าถ้าเทียบประเทศไทยมันเยอะไหมคนไทยเขาจะมองว่าเยอะอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นกัมพูชาแสนหกหมื่นบาทหรือว่ายี่สิบล้านเดียวถือว่าเยอะบาโบ
คือบ่าวมองเห็นภาพแบบนี้บ่าวแจ๊บนะคือการที่จะเอาเงินเยียวยามาให้นี่อาจจะไม่ได้เอามาให้ด้วยตัวเอง อาจจะเอ้ยให้กับนายพลผู้นี้เป็นผู้ดูแล
อ๋อมันจะไม่หายเหรอ
ก็แน่นอนนะก็เหลือแค่นี้บ่าวแจ๊บนะแล้วขวัญขวัญกำลังใจมันจะหายแบบไหน
แล้วแล้วทำไมพอเป็นนายพลนี่ดูจัดแบบยิ่งใหญ่แบบโอ้โห
โอ้โห
แบบสุดๆเลยบาโบ
บ่าวแจ๊บก็นี่แหละที่บ่าวสงสัยว่าคุณแบ่งแยกหรือเปล่า
แบบแล้วทำไมอะนายพลกับพลทหาร มันมันไม่ใช่คนหรอมันต่อสู้
เอาเอาอันนี้อันนี้น่าสงสัยว่าแจ๊บน่าสงสัยว่า มา
สงสัยดิว่าจะสงสัยก็คือแล้วแล้วสิ่งหนึ่งนะหมอพูอ่าพอพวกเขา ทำอย่างนี้ใช่ไหมพวกเขาแบบปฏิบัติต่อไอ้ญาติต่อทหารกับพลทหารกับนายพลมาแตกต่างกันขนาดนี้แล้วก็ พวกเรานี้เขาจะ เขาจะรู้สึกยังไงพวกพวกที่เป็นญาติอ่ะเขาจะรู้สึกยังไงพวกที่เป็นญาติพืลทหารอ่ะ
อ ม นั่นนั่นนั่น
เขาจะรู้สึกยังไง แล้วยังมีอีกอันหนึ่งนะจะถามบอกโบเลยก็คืออ่า ตอนที่ไทยเขามอบศพ ทหารให้อ่ะ เขมรปฏิเสธนั้นมันหมายความว่ายังไงบาโบอยากให้บาโบอธิบายสองอันเนี่ย
คือบ่าวโบ้ตั้งข้อสงสัยดีกว่าบ่าวแจ๊บไม่อธิบายดีกว่า
อ่า อ่าครับ
จากภาพที่เราเห็นนะตอนที่มีการเยียวยา นะครับบ่าวแจ๊บซึ่งเรารู้ว่าศพนี้เราจะมีจำนวนเนาะ
ใช่ใช่
เราเห็นจำนวนศพที่ส่งมอบมาให้จำนวนที่เท่าไหร่และเราก็อาจจะคำนวณเป็นเงินที่เราประกาศออกมาก่อนนะ
อ๋อแน่นอน
ฮะบ่าวแจ๊บนะ
ใช่ครับ
เราประกาศออกมาบวกลบคูณหารแล้วที่อาจจะไม่พอ นะฮะอาจจะไม่พอ
หรือไม่อยากให้ไม่พอหรือไม่อยากให้
หรือไม่อยากให้ก็มีก็ก็ก็คิดได้อันนี้อันนี้เป็นข้อคิดนะ
อ๋อ ครับ
หรืออาจจะกลัวเสียหน้า
โอ้
อาจจะกลัวเสียหน้านะครับเพราะว่าเพราะว่าเอ้ยเราต้องไปรับศพนะฮะจากฝั่งไทยหรือเขาอาจจะทำเรื่องแบบนี้ให้ชาวโลกได้เห็นว่าประเทศไทยสร้างเรื่องขึ้นมานะ
เพราะเพราะอะไร อ๋อ อ่า
โดยที่เขาประกาศไปแล้วก่อนหน้าว่าทหารเขาตายเพียงแค่ห้านาย
ห้านาย
แล้วมาจากไหนเขาจะบอกว่านี่อยากให้ชาวโลกได้เห็นว่าการที่ผมประกาศนี้คือไม่ใช่แสดงว่าประเทศไทยสร้างเรื่องการละครขึ้นมา
โอ้โหคือถ้าพูดอย่างนี้ก็คือเอาจริงนะบาโบก็คือไอตอนที่ ตอนที่มอบศพ มันไม่ใช่ว่าผู้ใดผู้หนึ่ง พูดปากเปล่า นะฮะเพราะมันมีหลักฐานมันมีข้อมูลความจริงที่เขามานำเสนอกันแล้วทางฝั่งไทยเพราะฉะนั้นแล้วมันชาวโลกเขาจะปิดหูปิดตาเลยบาโบ
คือบอแจ๊บจะบอกว่าประชาชนชาวเป็นทุกคนเขาเชื่อว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ศพของเขา
ใช่เขมรนะผมเชื่ออย่างนั้นจริง
บอแจ๊บรู้ไหม ตอนนี้ประเทศไทยเขามีรัฐบาลไทยเขาตั้งงบประมาณมาเพื่อจะมาเก็บศพ
อืม
เก็บศพทหารที่ไม่ใช่ทหารของประเทศไทยเป็นทหารฝ่ายตรงข้าม
เพราะอะไรเขาถึงเก็บบาโบมันคือเพื่องบประมาณไทยนะ
ก็คือเขาต้องทำตามหลักไงบอแจ๊บหลักมนุษย์ไง
อ๋อหรือว่าเขาทนกลิ่นไม่ไหว
ที่เขาจะมี คือเรื่องของทนกินไหวไม่ไหวเนี่ยเขายอมรับไม่ได้อยู่แล้วไม่มีใครหรอกที่อยากจะบอกว่าไป อ่า ขี้แล้วไปเก็บขี้ตัวเองมา
อ๋อ
มาห่อไว้ นะหมอแจ๊บนะ
ใช่
คือหนึ่งศพที่เกลื่อนนะครับอยากให้คุณเห็นว่านี่คือทหารเขมรนะอยากให้คุณปฏิบัติกับพวกเขา เหมือนคน นะฮะ
อ๋อ
อยากให้คุณมองเห็นค่าของเขานะครับไม่ใช่ว่าด้อยค่าของเขาเหมือนสุนัขสุนัข
เอาง่ายวันที่เขาอ่าเขาเขาทุ่มเทและต่อสู้เพื่อคุณเพื่ออำนาจของคุณแต่วันที่พวกเขาจากโลกใบนี้ไปให้เกียรติศพเขาหน่อยให้เกียรติพ่อแม่พี่น้องที่เขาอยู่เบื้องหลังเขาหน่อยโอ้โห
อ่า พอแจ๊บอย่างน้อยๆพ่อแม่พี่น้องที่เขากอดลูกกอดลูกตามหาญาติพี่น้องเขาเขาอาจจะเห็นศพแล้วเขาอาจจะ ดีใจว่าผัวเขาได้ทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติแล้วเขาอาจจะนำศพของเขาไปเชิดชู
อื
ไปทำพิธีอย่างสมเกียรติในในทางที่เขาจะทำได้
ม
ทำไมเขาถึงไม่เลือกทำแบบนั้นล่ะครับผู้นำนี่แสดงเห็นว่าผู้นำที่
อ๋อ
ไม่เห็นคุณค่าของประชาชนประชาชนยังเห็นคุณค่าของผู้นำแบบนี้อยู่อีกเลย
อืมครับผมก็ แน่นอนเนาะคลิปวิดีโอนี้บอจะกับโบเองก็อยากนำเสนอในในแง่มุมที่แตกต่างและก็หวังเหลือเกินว่าคนกัมพูชาหรือคนเขมรเนาะจะได้แบบว่าหูตาสว่างบ้างเนาะว่าศพ อันนั้นน่ะ อยากบอกอย่างนี้บอจะจะบอกอย่างนี้คือคนไทยถ้าคนเขมรมาประเทศไทยถ้ารู้จักคนไทยดี ฟังนะครับทุกคนถ้ารู้จักคนไทยดีคนเขมรจะไม่มีวันเชื่อว่านั่นน่ะเป็นศพของทหารไทยเพราะอะไรรู้ไหมครับทุกคนเพราะว่า คนไทยอย่าว่าแต่เขาจะมอบศพ ที่เป็นทหารของเขาให้ชาติอื่นเลย แม้แต่คุณจะมาตีมาลบเอาเขาก็ไม่ยอมให้ พวกคุณลองดูนะคนไทยเสียชีวิตอยู่เกาหลีอยู่อิสราเอล ทั้งสถานทูตทั้งประเทศไทยเขาส่งเงินส่งงบประมาณไปเพื่อนำศพกลับมาเพราะฉะนั้นแล้วคุณค่าเหล่านี้วีรบุรุษของพวกเขาไม่มีทางที่พวกเขาจะผลักไสให้เป็นคนชาติอื่นเขาจะให้เกียรติเขาจะจัดงานให้สมเกียรติสมศักดิ์ศรีนี่คือประเทศไทยหวังว่าคนกัมพูชาจะไม่หลับหูหลับตานะครับผมนะก็คลิปวิดีโอนี้บ่าวแจ๊บบ่าวโบเองก็ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผ
สวัสดีครับ
ม